เมื่อกี้เหนื่อยปะนั่งห่อแบบข้าวต้มมัด
นิดนึงค่ะ
นิดนึงนะตอนนี้เหนื่อยต่อนะเพราะว่าจะให้อยู่ทำขนมเบื้องญวนเหตุผลของการทำเมนูนี้ไม่มีอะไรเลยพี่พลอยากกิน
อ๋อ ได้ค่ะ
มันอร่อยนะครับทีนี้การทำขนมเบื้องญวนเนี่ยมันต้องมีแป้งด้านนอกก่อนเดี๋ยวยูจะได้เห็นหน้าตามันว่าเป็นอย่างไรแป้งด้านนอกเนี่ยเราจะต้องทำแล้วก็พักไว้ดังนั้นเราจะเริ่มทำจากตัวแป้งก่อนแป้งตัวนี้คือแป้งข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
แป้งตัวนี้คือแป้งถั่วเขียว
เป็นถั่ว
และอันนี้ก็คือขมิ้น อันนี้ก็คือเกลือนะครับ
ขมิ้น ค่ะ
พอเราใส่ลงไปทุกอย่างแล้วอยู่คนให้มันเข้าๆกันก่อนให้มันกระจายกระจาย ดีมากแป้งตัวนี้มันจะมีลักษณะที่แบบว่ากรอบนิดๆมันจะคล้ายๆไข่เจียวแหละแต่มันจะกรอบนะครับอันนี้คือน้ำปูนใส
อือฮึ
นะครับคนไทยเนี่ยเวลาเขาทำอาหารหรือเขาทำขนมเนี่ยเขาจะใช้น้ำปูนใสเพื่อทำให้มันกรอบนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เราก็จะใส่ลงไปด้วยนะครับใส่ลงไปหมดเลย จียอนคนให้มันเข้าๆกัน สีของมันก็จะมีลักษณะเหลืองนิดๆสีเหลืองก็มาจาก
ขมิ้น
เก่งมาก ในสูตรนี้เราจะมี ส่วนประกอบของน้ำตาลด้วย นะครับเราใส่เป็นน้ำตาลปี๊บ นะพี่พลค่อยๆใส่แล้วบี้ลงไปเป็นชิ้นเล็กๆมันจะได้แตกได้ง่าย เสร็จแล้วก็จะมีไข่เป็ด ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่า
ใส่ไข่เป็ด
คนที่อยู่เมืองนอกเนี่ยหาไม่ได้ไม่ต้องกังวลนะครับใช้ไข่ไก่ไปได้เลยแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแตกต่างกันที่กลิ่นก็ทดแทนด้วยไข่ไก่1ฟองเช่นเดียวกันแต่วันนี้เราใช้ไข่เป็ด
ค่ะ ค่ะ อืมสีจะแบบเข้มข้นขึ้น
ใช่ มันค่อนข้างหนืดมะ
ค่ะ
เราจะไดลูทมันนิดหนึ่งให้มันเหลวขึ้นนะครับเราจะทำให้มันเจือจางขึ้นด้วยการใส่กะทิครับ พี่พลใส่กะทิลงไป1ถ้วยตวงครึ่งนะครับก็เรียกว่าเกือบหมดกระป๋องอะ
ค่ะ
เหลือไว้นิดหนึ่งพอละอ่ะแค่นี้แหละ แล้วก็คนให้เข้ากัน หลังจากที่คนให้เข้ากันแล้วนะครับจียอน
ค่ะ
เราจะต้องพักแป้งไว้จริงๆแล้วการพักแป้งเนี่ยทำให้แป้งเนี่ยมันเป็นการเรสแป้งเพื่อให้ แป้งเนี่ยมันดูดน้ำเข้าไปเยอะขึ้น
ค่ะ
ณตอนนี้จียอนคนเนี่ยมันก็จะติ๊กมันก็จะมีความหนาระดับหนึ่ง
อือฮะ
ถ้าเราทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงเนี่ยมันจะหนาขึ้นเพราะว่าแป้งเนี่ยมันจะดูดน้ำ
ค่ะ พอยังคะ
พอวางได้เลยนะครับแล้วเราก็จะพักมันไว้ครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวในระหว่างพักเราจะมาทำไส้ของขนมเบื้องญวนกัน
โอเค ขนมเบื้องญวน <laughs> ค่ะ
ในการทำตัวไส้นะเครื่องมันเยอะแยะไปหมดเลยแต่เป็นเครื่องที่เราหาซื้อได้ง่ายๆก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพี่พลอยากจะให้หนูช่วยลวนเต้าหู้อันนี้เป็นเต้าหู้เหมือนที่เราใช้ใส่ผัดไทยอ่ะมันจะเป็นเต้าหู้ที่ด้านนอกมีสีเหลืองๆจากขมิ้นนะ
ค่ะ เต้าหู้ ค่ะ อือฮึ
เราจะผัดด้วยน้ำมันตัวนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวใส่ลงไปก่อนเลยประมาณ1ช้อนโต๊ะ
น้ำมันมะพร้าว ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ
ใส่ไป ประมาณเท่าอย่างนั้นก็ได้เราจะคอยให้เขาร้อนๆหนูก็กลิ้งกระทะไปมาก็ได้นะคะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราคอยให้น้ำมันร้อนนิดนึงให้น้ำมันร้อนก่อนแล้วจียอนเอาเต้าหู้เนี่ยลงไปลวนให้ผิวด้านนอกมันกรอบๆเป็นแบบครัชนิดหนึ่งนะครับระหว่างที่พลให้จียอนช่วยเตรียมเต้าหู้ให้นะครับคุณผู้ชมเราจะต้องมีนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นกุ้งเราสับเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้หรือจะไม่สับก็ได้นะครับแล้วเราก็จะมีมะพร้าวขูดขาวนะฮะแล้วเราก็จะมีใช่ใส่มะพร้าวด้วยเราจะมีอันนี้เป็นหอม
ค่ะ ได้ค่ะ โหใส่มะพร้าวด้วยเหรอคะ หอมแดง
นะครับเราจะนำทุกอย่างเนี่ยมาสับรวมกันนะครับ
อื ม
ถึงบอกไว้ว่ากุ้งเนี่ยสับก็ได้ไม่สับก็ได้นะครับอันนี้ทีมงานเขาช่วยหวังดีสับมาให้นะครับแต่จริงๆแล้วต่อให้สับมาแล้วเราก็ต้องมาสับอีกครั้งหนึ่งโดยการที่เอาของทุกอย่างนี่แหละลงมาบนเขียงเลย
ค่ะ
แล้วเราก็สับกุ้งกับมะพร้าวให้เข้ากัน ของพี่พลได้ละกุ้งหอมแดงมะพร้าวมาสับรวมกัน ของจียอนผัดไปก่อน ไม่ต้องห่วงใช้ไฟแรงสุดเลยสีสวยประมาณหนึ่งละใช้ได้แล้วครับจียอนเทกลับลงมาแล้วเราพักไว้ นะครับในกระทะใบเดิมเราดูซิตรงนี้มันมีน้ำมันอยู่นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเอาใส่ลงไปเลยยีครับผม
อ่า ค่ะ
นะครับปรุงรสนิดนึงถ้าเกิดปรุงรสพี่พลก็ใส่ประมาณพริกไทย
อืม
แล้วก็ใส่เกลือ ใส่ไปเลย โอเคได้ละอันนี้เราอยากจะได้สีนิดหนึ่งเราใส่เป็นมันกุ้งใส่ลงไปมันจะได้มีสีนิดๆ
ค่ะ มันเหนียวเหมือนกันนะคะเพราะว่าน่าจะเป็น
จียอนก็ยีนะให้มันแตกนะครับใส่หัวไชโป๊ไปตอนนี้นะครับมันก็จะเป็นให้รสเค็มเหมือนว่าลงไปฉานิดนึงให้มันร้อนๆพี่พลปรุงรสนิดนึง
มะพร้าว อืม
นะปรุงรสแบบ
น้ำปลาเหรอคะ
น้ำปลา
หนูชอบน้ำปลาของไทยมากๆค่ะเวลาหนูไปเกาหลีก็หนูก็
ซื้อไปใช่ไหม
ซื้อไปใช่ใช่ค่ะ
ลวนๆให้มันแบบว่าสุกดีพี่พลใส่น้ำตาลนะครับ คั่วให้มันแห้งๆใช้ได้ละอ๋อปิดไฟนะครับเราใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปครับเสร็จปุ๊บอย่างสุดท้ายเลย อันนี้เป็นถั่วงอก
ค่ะ
เนาะ เราใส่ลงไปเลย
อืม
โอเคเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่เต้าหู้กลับลงไป
อืม
เสร็จละ
อันนี้คือไส้
เดี๋ยวเราใช่อันนี้เป็นไส้ของขนมเบื้องญวนเดี๋ยวเราก็เอาออกมาพักให้เย็นลงเล็กน้อยนะแป้งตอนนี้ที่เราพักไว้ก็ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ของ ขนมเบื้องญวน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาทำขนมเบื้องญวนกันเลย
ได้เลยค่ะ
จียอนเห็นหรือเปล่าว่าแป้งที่เราพักไว้มันหนาขึ้นอยู่รู้สึกได้ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ หนาขึ้นค่ะ
เพราะว่าอยู่เป็นคน
อือฮึ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้เวลาที่เราจะทำเนี่ยเราต้องมีกระทะที่มันเป็นทรงจีนที่เขาเรียกกันว่าวอกพี่พลเปลี่ยนจากไฟฟ้ามาเป็นไฟเพราะว่าเนื่องจากว่ามันต้องฮีททั้งใบคิดออกป่ะถ้าเกิดเราวางไว้ตรงนี้เราได้ความร้อนในแนวราบเท่านั้นมันไม่ขึ้นมาด้านข้างเราเลยต้องใช้เป็นเตาแก๊ส
อ๋อได้ค่ะ อือฮึ ค่ะ เตาแก๊ส
นะเวลาที่เราจะใช้กระทะเหล็กนะครับจียอนสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าเราต้องเผาให้เขาร้อนก่อน
ค่ะ อ๋อ
นะพี่พลมีชามใส่น้ำมันไว้ข้างๆนะครับเราใส่เป็นชามแบบ
ค่ะ
ที่ทนความร้อนได้อย่าไปใส่ชามแก้วเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาน้ำมันออกมาแล้วมันร้อนเดี๋ยวมันแตก เราอุ่นกระทะให้ร้อนๆแล้วเพื่อให้เขาไม่ติดนะครับเราจะใส่น้ำมันลงไปนะครับ
ได้ค่ะ
เวลาที่เราใส่ลงไปแล้วเราไม่ได้ใช้น้ำมันเท่านี้เพียงแต่ว่าเราใส่ลงไปเพื่ออุ่นกระทะ
ค่ะ อ๋อ
คิดออกมา
ตกใจ
ตกใจว่าใช้น้ำมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะทอด <chuckles>
พี่พลก็ นะครับเอากลับมาตั้งนะครับถ้าเปิดกระทะไม่ร้อนใส่ลงไปแล้วมันจะติดน้ำมันบางๆพอจียอนดูนะพอพี่พลทำเสร็จอันเดียวพี่พลกินแล้วพี่พลหนีละ
หึ
ที่เหลืออยู่ทำไง
<chuckles> ให้หนูทำอีกแล้ว
ก็เมนูที่สองก็เป็นเมนูที่หนูต้องทำ
รู้สึกว่า ทั้งเดือนนี้หนูเหนื่อยมากอะค่ะ
อ่ะทำให้ดูนะก่อนที่เราใส่เราต้องคน
ไม่รู้ทำไม อ้าว
ก่อนที่เราใส่เราต้องคนไม่งั้นเนี่ยแป้งมันจะไปจมนะเสร็จแล้วยูดูนะเดี๋ยวยูทำไม่ได้นะ
ไม่ฟังด้วย ค่ะ
ยูใส่แป้งลงไป นะ
อืม
ยูกลิ้ง
ค่ะ
เราก็กลิ้งให้มันติดรอบๆนะหลังจากนั้นเราลดไฟพี่พลลดไฟลงมาต่ำนิดนึงให้แป้งมันสุกดีแล้วเราก็เนี่ยเราต้องเอียงนิดหนึ่งเพราะว่าด้านข้างๆเนี่ยเราต้องการให้มันกรอบเหมือนกันเวลาที่มันมีความร้อนแล้วอ่ะ
อืม
มันจะมีไอน้ำขึ้นมาคิดออกมาเดี๋ยวมันก็จะหลุดออกเองมันก็จะดีดออกจากด้านข้างเองคิดออกเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
ไอน้ำมันก็ออกมาละ มันจะทำให้มันดีดตัวออกมาดีดตัวออกมาแบบเนี้ยอย่างเนี้ยเห็นไหมกรอบละมันร่อนออกมาละ
ค่ะ
กรอบแล้วพี่พลลดไฟ ลดต่ำๆเลยนะครับตัวไส้ใส่ลงไปตอนนี้แหละ
ค่ะ
แล้วก็ผักชีนิดนึง
อืม
ต้นหอมอีกหน่อย
ต้นหอม
ใช่ สำคัญมากเลยนะแป้งต้องกรอบ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยพับครึ่ง
ค่ะ อืม
ง่ายๆเนาะแบบ อยู่ดูซีรีส์เกาหลีอะไรเงี้ยหิวขึ้นมากลางคืนอยู่ก็ทำได้ เอาใบตองวางไปซะ
ค่ะ
จียระวังมือนะ ขนมเบื้องญวนง่ายปะ
เย
แค่ทำแป้งทำไส้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ต้องมีน้ำอาจาดน้ำอาจาดเนี่ยเขาก็จะประกอบไปด้วยแตงกวา
้ ใช่ค่ะ ค่ะ
หอมแล้วก็พริกนะ น้ำอาจาดเนี่ยนะมันก็จะมี ส่วนประกอบของน้ำส้มสายชู 100 มิลลิลิตร
ค่ะ อือหือ
นะน้ำตาล100 กรัมแล้วก็มีเกลือ1ช้อนชาเราเอาไปตั้งไฟให้เขาใสดีหลังจากนั้นเนี่ยก็ พักให้เย็นลง
ค่ะ
อันนี้เสร็จเรียบร้อยละ เอาไว้กินคู่กัน เนี่ยเวลาที่เขากินใช่ป่ะ
ค่ะ
เขากินแบบ เขาใส่อย่างนี้ลงไปอ่ะนะ แล้วก็แบบ
ระวังร้อนนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยอยากชิมไหมคะ
อืม อยากชิมค่ะ
ทำมะ
ไม่ทำค่ะ
อยากโอเค
เหมือนพี่พงษ์ทำแล้วไง
อยากชิมแต่ไม่อยากทำไม่เป็นไรเดี๋ยวแบ่งด้านนี้ให้อยู่
ได้ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะแล้วก็แบบแป้งก็กรอบด้วย